สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมความสวยงามของ ภายในงานนะครับศิลปะสายหมอกและดอกไม้ ที่จัดอยู่ที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ เป็นงานที่แสดงศิลปะนะครับที่สวยงามมากเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในเลยนะครับ นี่ครับงานศิลปะสายหมอกและดอกไม้นะครับแอสภูเรือ แสงส่องศิลป์ สะท้อนถิ่นสายหมอกชมศิลปะดอกไม้อบกอดขุนเขาและสายหมอกนะครับแล้วก็ดนตรี นี่ครับบรรยากาศที่อยู่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมขับรถผ่านมาก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้ามานะครับก็จะเป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับที่ประดับไปด้วย หลอดไฟนะครับที่เป็นโอ้โหจัดเป็นศิลปะดอกไม้นะครับที่สวยงามมากเลย อาจจะมีประดับไปด้วย หลอดไฟนะครับที่โอ้โหผมว่า น่าจะหลาย หลายหลายดวงนะครับเป็นล้านล้านดวงนะผมว่านะครับ แต่ทีนี้ความสวยงามของ ดอกไม้ในตอนกลางวันนี้ก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะครับแต่ว่าศิลปะของแสงไฟ ที่สาดส่องอยู่กับดอกไม้ในตอนกลางคืนนั้นจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ขนาดในตอนกลางวันนี้ท่านผู้ชมเห็นดอกไม้ที่สีสันที่สวยงามนี่ก็ยังมีความสวยงามที่โดดเด่น ซึ่งอำเภอภูเรือก็เป็นเมือง ดอกไม้ที่สวยงาม ของประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จัดงานทุกปีทุกปีเลยนะครับงาน เทศกาลศิลปะสายหมอกและดอกไม้เนี่ย จัดทุกปีที่หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้มาเที่ยวภูเรือท่านผู้ชมก็จะเห็นความสวยงามของดอกไม้ที่หลายๆนานาพันธุ์นะครับที่สวยงามที่มาจัดงานแสดงให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่ ในบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือนี้นะครับ ส่วนในตอนกลางคืนนั้นครับก็จะมีการ แสดงดนตรี แล้วก็จะ มีแสงไฟนะครับศิลปะ Lighting Art นะครับที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมความสวยงาม ของศิลปะแล้วก็แสงสีนะครับ ที่สาดส่องอยู่ในบริเวณงานนี้นะครับ ผมจะทำคลิปในตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถ้าอยากจะชมความสวยงามของ แสงไฟในตอนกลางคืนนะครับ ความสวยงามของศิลปะสายหมอกและดอกไม้ในตอนกลางคืน ผมก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแต่ว่าคลิป นี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมชมความสวยงามของ ไม้ดอกไม้ประดับในตอนกลางวันนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับ แต่ละ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็จะมาจัดบนแต่ละโซนของ อบต.นะครับก็จัดได้สวยงามมากเลยนะครับ ดูแล้วเพลิดเพลินดีนะครับ แต่ละ อบต.จัดนี่สวยงามจริงๆเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นอบต.สารตมนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ให้นั่งรับประทานอาหารหรือว่าซื้อของมานั่งกิน อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับยิ่งจะเป็นตอนกลางคืน นั่งทานอาหารแล้วก็ฟังเพลง ฟังดนตรีไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินชมความสวยงามของดอกไม้ชมความสวยงามของ งานศิลปะที่เขานำมาแสดงให้ได้ชมนะครับนี่ครับเทศกาล ไม้ดอกเมืองหนาวนะครับที่อำเภอภูเรือ โอ้โห ดอกไม้สีสันที่สวยงามสดใสจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เทศกาลงานศิลปะสายหมอกและดอกไม้นะครับ ครั้งที่ 29 อำเภอภูเรือจังหวัดเลยประจำปี 2564 นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่ได้ดู คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ อยู่ที่อำเภอภูเรือในการจัดงานเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะครับกับงานศิลปะสายหมอกและดอกไม้ ที่สวยงามมากนะครับจัดกันทุกปีถ้าท่านผู้ชมไม่ได้มาในปีนี้ปีถัดๆไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเวลาว่างนะครับถ้าอยากจะมาท่องเที่ยวชมความสวยงาม ที่หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ปีหน้าก็อย่าลืมอย่าพลาดก็แล้วกันนะครับปีหน้า ก็เตรียมวางแผนกันไว้ดีๆนะครับตอนนี้ก็ผมให้ท่านผู้ชมชมคลิปที่ ไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามในตรง ในบริเวณที่เขาจัดงานนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชม ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับในส่วนของอบต.ท่าศาลาเนี่ยโอ้โหดอกไม้สีสันสวยงาม โอ้ยสดใสจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม และดูเพลินนะครับ ดูเพลินจริงๆเลยนะครับกับความสวยงามนะ สีสันที่สดใสจริงๆนะครับกับแสงแดดที่มากระทบกับ ไม้ดอกนี่ครับที่สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้มาชมด้วยตัวเองนะครับผมว่าคงจะเก็บความสวยงาม ในบริเวณนี้นะครับโอ้โหนี่ครับสวยงามมาก สวยงามจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ประกอบกับโอบ กอดไปด้วย ภูเขานะครับที่ล้อมรอบอยู่ กับบรรยากาศของอากาศ ที่มีความเย็นอยู่นะครับ ยิ่งในตอนกลางคืนนี่จะเย็นอากาศเย็นมาก หนาวนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ได้มาท่องเที่ยวใน ช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมว่าก็ได้บรรยากาศได้ความพักผ่อนผ่อนคลายไป ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้ทำงาน มาอย่างเหน็ดเหนื่อยกันนะครับในช่วงวันหยุดปีใหม่ได้มาพักผ่อน ได้ผ่อนคลายได้มาเที่ยวชมความสวยงามก่อนที่จะ กลับไปสู่ การทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มต้นปีใหม่ ต่อไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศความสวยงามนี่โหเยอะแยะหลากหลายจริงๆเลยนะครับ แต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลที่ได้นำมาจัด ให้ได้ชมกันอยู่นี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับยัง มีศิลปะ ของภาพนะครับที่แสดงในตอนกลางคืนนะครับ อาจจะมีความสวยงามมากขนาดไหนก็ท่านผู้ชมก็ติดตามชมใน คลิปถัดไปนะครับ อันนี้ครับน้ำเต้าที่เขาเอามาประดับตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีหลอดไฟที่อยู่ด้านในนั้นก็จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับตรงบริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่แสดง งานศิลปะนะครับ ที่สวยงามมาก สามารถที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับที่ชอบในด้านงานศิลปะสามารถที่จะมาชม ความสวยงามอยู่ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ เป็นงานแสดงศิลปะของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับที่ผมพาท่านผู้ชมมาชมความสวยงามของงานศิลปะสายหมอกและดอกไม้ ของอำเภอภูเรือนะครับ กับเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวครั้งที่ 29 นะครับ ที่สวยงามมาก ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ